นี่เทน้ำแดงไว้ก่อน เน่าไปแล้วบ้างครับปลาเนี่ย โอ้บ่เน่านะครับผม ปลาตัวกะทินี่ครับอ๋อ สุดยอดใส่น้ำหวานลงไปเลยอืม สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับผมมาพบกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้องกับเมนูแซ่บๆคือเก่า มาพี่น้องมาใน มะพร้าวกะทิซื้อมาบักหลายมื้อแล้วครับ จนเจ้าของขายเพิ่นบอกว่าอ๋อไม่กินได้แล้ว นี่กินแซ่บกับน้ำแดงมันค่อยแซ่บ แซ่บที่สุดแล้วกินกับน้ำแดงนะครับเนี่ย นี่ ออกมาแล้ว นี่เทน้ำแดงไว้ก่อน ฟืดฟืดฟืด อือหือ หอม สุดยอด มา ลุย น้ำเยไอ้น้ำแดงแช่แช่เย็นมาครับ อืม เน่าไปแล้วบ้างครับปลาเนี่ย ดูดูดู เน่าวะ โอ้ โอ้บ่เน่านะครับผม ปลาตัว โอ้ บ่เน่าบ่เน่าครับคุณนะ ปลาพี่น้องเบิ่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 ง ปลาพุ่นนะกะทิ กะทินี่ครับอ๋อ ปลาตัว อืม มัน อือ มันมาก มันแห้งครับแซ่บแซ่บแซ่บ สุดยอดใส่น้ำหวานลงไปเลยอืม อืม โอ้ ใส่ลงไปอีก นี่ โอ้แซ่บแซ่บครับ เนี่ย เอาไว้นี่แหละ น้ำแดง นะพี่น้องเห็นน้ำกัน เป็นจังซี่นะครับผม แซ่บ มันมัน มันจะบหวานทางบ่ใส่ไอ้ น้ำแดงนะครับ สุดยอด อ่อนๆเลยนี่ครับ ไม่ได้แข็งเลยพี่น้อง เดี๋ยวกินอันนี้ก่อน นี่ ตัวนี้อ่อนๆเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาเนื้อให้เบิ่งครับ ซักลงไปมันก็ ขึ้นมาแบบนี้แล้วครับ เป็นกะทิ มัน แซ่บ มาพี่น้องมามาแซ่บๆน้องกันครับ อันนี้น้ำแดง ดันในผักผ้าไว้อะ สุดอ่ะ เดี๋ยว ใส่นี่ไว้ นี่ครับ น้อง อืม นี่ นี่นะครับผม ซักลงแบบนี้มันอ่อนๆนะครับบ่ได้แข็งมะพร้าวกะทิมันนิ่มโอ้เป็นกะทิออกมาเลยเป็นแผ่นเป็นแผ่นเลย สุดยอด แห่งความแซ่บ <laughs> อืม มันจะออกมันมัน โอเคผมมาครับ อืม อืมได้อยู่นะ ได้ได้ครับ ผ่านอยู่ครับ แช่เย็นมาครับมันก็เลยแซ่บ มันก็ออกจากตู้เย็น ผมซื้อมาประมาณ สองสามอาทิตย์แล้วมะพร้าวเนี่ยครับเพิ่งได้กิน แต่ว่าบ่ได้เอาออกจากตู้เย็นนะครับ โอ้ยศเหี่ยบด เพชรน้ำมันแค่นี้ อืม เป็นโจก เป็นหูอยู่เนี่ย จอดบ้านครับ โอ้ยบ่า ครับ ใช้ได้ ผ่านนะผมว่าครับส่วนตัว กินเย็นๆออกมันๆช่วงนี้ครับ น้ำแดงมีหวาน หวานแล้วก็หอมครับ เลยแซ่บ เป็นสีกรุบๆเพราะว่าแช่ตู้เย็นมาครับ <laughs> โอ้เหี้ยถือขาผมไปแล้ว นี่เด้ครับ ปึก เอานี้ไว้ให้คุณแม่ชิม นี่ครับ ไว้คุณแม่ แซ่บอยู่นี่ครับ เดือบักหนาอย่างนี้ครับกินในเบิดเลย โอ้ปาโถ เป็นแผ่นนานา <laughs> เป็นแผ่นนานาเลยนั่นนี่ครับ นี่ป๊า กินได้เบิดเลยครับโอ้ง่ายง่าย อืม นี่ เอาประมาณนี้ก่อน เอา อืม เสียงรถไทยนะบ่าววะครับ เพิ่นมาเปลี่ยนผ่านรถไถบ่ครับ ผมว่าบ่แม่น อืม อืม ครับ มันมัน หวาน หวานนี่หวานน้ำน้ำแดงครับหอม หอมน้ำแดง แต่ว่าเนื้อของเผาเขาทีเนี่ย จะออกเป็นแบบว่า ห้องนั่นใดล่ะ เหมือนเท่า คล้ายๆแบบยางอะครับ เปรียบเทียบบ่ถือบ่แรงอ่ะ แต่ว่าผ่าน แบบนี้แปลว่าผ่านแบบนี้นะ เอา สุดยอด อยู่ที่คำครับยังคักอยู่ ปอแดงยังคักอยู่ อือ อืม อืม เอา สุดยอดนะครับผมขอบคุณขอบคุณนะครับผมคลิปนี้เอาเมนูมะพร้าวกะทินะครับผมมาฝากพี่ตอนน้องนะครับผมกับน้ำแดงนะครับผมแซ่บคือเก่านานๆทีนะครับผมหากก็ได้กินได้นี่เฮิงนะหลายปีแล้วไม่ได้กินนะครับผม ปีก่อนได้กินอยู่บ่เนาะเออปีก่อน ซื้อมาให้แม่กินในเตียงอยู่นะครับผมแล้วก็ ถ้าจำบ่ได้ว่าเดือนใดแต่ว่าปีนี้หากก็ได้เอามากินนะครับผมสั่งเพิ่นมาไว้ สามอาทิตย์แล้วครับ <laughs> แช่ไว้อยู่ตู้เย็น บ่บ่ทันได้กินจักเถื่อนะครับผมหากเอาออกมากิน จนวายสีเสียแต่บ่เสียนะครับพี่น้องแต่ว่าเราต้องเก็บไว้ใน ความเย็นนะครับผมอยู่ได้นะครับผมนะขอบคุณขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกกำลังใจอีกครั้งหนึ่งนะครับผมคลิปนี้ก็ใครมักก็กดไลค์กดแชร์บ่าวแดงนี่เด้อครับพี่น้องเปิดการมองเห็นนะครับผมแค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับผมสำหรับบ่าวแดงนะครับผมคลิปนี้ก็ขอพี่น้องสุขภาพแข็งแรงเบิดสุขุสุขคนนะครับผมนอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นนะครับผมนอนตื่นก็ให้เงินหมื่นหายนะครับพี่น้องให้เงินล้านกลับมาแทนที่นะครับผมแบมือก็ได้แก้วมณีโชติโทษให้ ก็จะได้มาผ่านนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้ขออนุญาตนะครับผมลาพี่และน้องไปเพียงเท่านี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ